ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมโบ๊ทนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map DOORS เนาะซึ่งเราไม่ได้มาเล่นเกมอีกเช่นเคยนะครับ แต่เราจะมาทำการสอนรับ achievement หรือว่า badge ทั้งหมดของเกมนี้นะ จะเป็นการอธิบายหรือเป็นการสอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มอันแรกเลย อันแรกคือ welcome นะครับ welcome คือการที่ท่านผู้ชมนั้นจอยเกมนี้ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะ อันที่สองคือ welcome back คือวิธีการรับก็คือให้ท่านผู้ชมอ่ะเข้ามาในนี้ หลังจากที่ท่านผู้ชมไม่ได้เล่นมา1วันเนาะ อันต่อมานะครับคือ join the group join the group ก็คือให้ท่านผู้ชมนั้นเข้ากลุ่มของคนสร้างเกมเนี้ยนะครับ อันที่สี่คือ buddy system buddy system เกิดจากการที่เราเล่นกับเพื่อนนะครับ ในนั่นแหละ ในด่านหนึ่งเนาะ อันต่อมาคือ betrayal betrayal คือการที่ว่ามีคนนั้นมาตายหน้าตู้เรานะฮะ ก็คือรับค่อนข้างยากนะ อันที่สี่เอ้ย อันที่ห้าดิเออ เอ้ย อันที่หกเออ ตกเรียกอันที่หกก็คือ back from the dead ได้จากการที่ว่าเรานั้น ตายแล้วมันจะมีหัวใจให้เราชุบ แล้วเรากดชุบนะครับ ก็คือเราก็จะได้แบชนี้มาเนาะ ก็คือหัวใจได้จากการที่เราเข้ากลุ่มหรือใส่โค้ดนะครับ หรือไม่ก็เติมนั่นเองเนาะ อันต่อมาคือ one of many คือการที่ท่านผู้ชมตายรอบแรกนะครับ อันต่อมาคือ ten of many เกิดจากการที่ท่านผู้ชมตาย10รอบนะครับ อันต่อมาคือ hundred of many คือการที่ท่านผู้ชมตาย100รอบนั่นเองเนาะ อันต่อมาคือ out of my way ก็คือท่านผู้ชมนั้นรอดจาก rush นั่นเองเนาะ คือแอบตู้และเรารอดจาก rush นะฮะ อันต่อมาคือ ICU นะครับ เกิดจากการที่ว่าโดนตัวScreech โจมตีเราเนาะ เมื่อเราอยู่ที่มืดนานนะครับ อันต่อมาคือ Look at me คือการที่เรารอดจากตัว Eye นั่นเอง ก็คือให้ท่านผู้ชมอะรอดจากตัว Eye ในห้องนั้นนะครับ ก็คือแบบเราไปห้องถัดไปแล้วห้ามโดน damage Eye นะ หรือว่าโดนก็ได้แต่ว่าห้ามตายจาก Eye นั่นเอง อันต่อมาคือ two step forward เกิดจากการที่เรานั้นรอดจากเฮานั่นเอง ซึ่งเฮาเป็นไงในคลิปที่ผมนั้นอธิบายผมเคยสอนไว้แล้วนะ ผมเคยบอกวิธีรับมือกับมันแล้วนะ ก็คือให้เรานั้นเดินตรงไป ถ้าเกิดมันซ่าให้เราเดินถอยหลังนะครับทำงี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะผ่านประตูนั้นได้เนาะ อันต่อมาคือ reborn คือวิธีการได้รับแบบนี้ท่านผู้ชมต้องรอดจาก ambush นั่นเองเนาะ ซึ่ง ambush มันจะมา3รอบนะครับ ก็ดูจากประวัติผีหรือข้อมูลผีของผมที่ผมเคยทำได้เนาะ ผมเคยบอกวิธีเอาตัวรอดอยู่ อันต่อมาคือ eviction notice เกิดจากการที่เรานั้นโดนเตะออกจากตัว hiding ก็คือเราอยู่ในตู้นานเกินไปนะฮะ จน hide เตะเราออกมาเนาะ อันต่อมาคือ you can run นะครับ คือคุณรอดจาก Seek นั่นเอง อันต่อมาคือ เกิดจากการที่ท่านผู้ชมนั้นรอดจากตัวด่าน 50อะนะฮะ คือท่านผู้ชมผ่านด่าน 50 ท่านผู้ชมก็จะได้แบชอันนี้มาเนาะ อันต่อมาคือ Meet Timothy เกิดจากการที่ท่านผู้ชมนั้นเปิดไปเจอติโมธีนะฮะในลิ้นชักเนาะ อันต่อมาคือ Meet Jack คือการที่ท่านผู้ชมนั้นเจอแจ็คนะฮะที่อยู่ในตู้ของเรานะฮะ คือเปิดไปแล้วแจ็คมันอยู่ในตู้ jump scare เราเนี่ย คือเราจะได้แบบอันนี้ทันทีเนาะ อันต่อมาคือ Error Error คือเกิดจากท่านผู้ชมนั้นอยู่ห่างจากเพื่อนนานเกินไปจน Error มาตบหัวเรานะ เมื่อ Error ตบหัวเราแล้วพาเรา warp ไปหาเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้แบชอันนี้ทันทีนะฮะ อันต่อมาคือ Rock Bottom คือท่านผู้ชมนั้นผ่านด่าน 100 นั่นเอง ส่วนอันนี้คือ Expert Technician คือท่านผู้ชมนั้นกดจังหวะถูกหลาย ๆ รอบนะฮะ ก็นี่นะ วิธีการรับแบชทั้งหมดของ map ดอโอ้ขอโทษทีเลยนะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord ติดตามแฟนๆและกดซื้อเกมด้วยสำนี้ลาไปเพียงนี้แล้วครับครับ โอ้ยพูดใหม่เลยสำนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye.